เป็นไงบ้าง
ก็ดีเลย แต่ว่าไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ยว่าที่นี่มีที่แบบนี้ด้วยอะแล้วป่านรู้ได้ไงเนี่ย
ก็ตอนเด็กอะพ่อแม่ป่านพามาเที่ยวที่นี่บ่อยๆป่านยังจำได้อยู่เลยนะว่าตรงที่พี่นั่งเนี่ยพ่อป่านเคยนั่ง แล้วตรงเนี้ยแม่ป่านก็นั่ง ส่วนป่านอะก็วิ่งเล่นแถวเนี้ยไปเรื่อยเลย จนพ่อต้องอุ้มมานั่งที่ตัก
น่ารักดีเนาะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา สมัยก่อนอะพี่ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันซนไปเรื่อย วิ่งไปวิ่งมา จนพ่อถามแม่ว่า ลูกคุณเป็นลิงปะเนี่ย รู้ปะแม่ตอบพ่อว่าไง แม่ตอบพ่อว่าก็คุณเป็นลิงด้วยไง แก่เนาะพวกเราเนี่ย นั่งนึกถึงอดีต
แต่ก็แปลกดีนะเรื่องมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้วอะแต่รู้สึกเหมือนเพิ่งผ่านไปไม่นานนี่เอง
มีคนเคยบอกพี่ไว้ว่า ช่วงเวลาที่เรามีความสุขที่สุดอะเรามักจะคิดทบทวนถึงอดีต จนทำให้เรารู้สึกว่ามันเพิ่งผ่านไปไม่นานนี่เอง
ก็จริงนะว่าแต่ใครบอกพี่นิกอะ
ช่างมันเถอะเนาะแต่ว่านะ ต่อให้เรามีความสุขมากขนาดไหนอะอดีตมันก็คืออดีต สู้เราอะอยู่กับปัจจุบันดีกว่ามั้ง
ถ้างั้นความสุขในปัจจุบันของพี่นิกคืออะไรอะอย่างป่านะความสุขก็คือการได้อ่านหนังสือเล่มที่อยากอ่านได้นั่งเฉยๆโดยไม่มีเรื่องอะไรให้คิดมากได้มองข้างหน้าไปไกลๆลมเย็นๆปล่อยใจไปกับบรรยากาศรอบๆตัวแล้วก็มีคนที่รักอยู่ข้างๆเราตลอดเวลา